สวัสดีครับพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้นะคะ มาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเพลงทุกเช้าของวันใหม่ค่ะ ทุกเช้าของวันใหม่ จงร่วมใจเพื่อรับพระพร ร่วมใจอธิษฐานกันก่อนเฝ้าเดี่ยวเพื่อรับพระพรอ่านพระคำก่อนเพื่อแบ่งปันแบ่งปัน ทำอะไรเพื่อถวายพระเจ้า ทุกค่ำเช้าจึงได้สุขสันต์พบสันติสุขในทุกทุกวันนำแบ่งปันเพราะพระองค์ทรงนำฮาเลลูยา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  โลกนี้จะมีความสุข เพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกัน ทั่วโลกาพาสุขสันต์จนไปนั้นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียง ลงมาก็อย่าหวาดกลัว เพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี้คุ้มครองหน้าแม่เออพระเจ้านี้คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยา วันนี้พระคำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ สดุดีบทที่ เก้าสิบห้า ข้อ สิบถึงสิบเอ็ด For forty years uh, I kept feeling uh, loathing toward generation and I proceed proceed แปลว่ากล่าวว่านะคะ to say uh, they are a people uh, wayward uh, at heart and they themselves have not come to know my way. Concerning concerning แปลว่าในเรื่องหรือเป็นกังวลนะคะ หรือเป็นห่วง uh, whom I swore in my anger swore แปลว่ามาจาก swear swore sworn นั่นในสาบานแปลว่าสาบานนะคะ uh, they shall not enter to into my uh, resting place อ่าแปลเป็นไทยทั้งหมดได้ว่าตลอด สี่สิบ ปีเราโกรธ คนในชั่วอายุนั้นและเรากล่าวว่า พวกเขาเป็นชนชาติที่ใจหลงเตลิด ดังนั้นเราจึงสาบานว่าความโกรธของเรา เราจึงสาบานด้วยความโกรธของเราว่า พวกเขาจะไม่มีวันได้เข้าสู่การพักสงบของเราอาเมนฮาเลลูยา ฉะนั้น ใครใจดื้อหลงเตลิดไปคงไม่เข้าสู่ที่พักสงบของพระองค์ ฉะนั้นต้องฝึกใจใส่ซื่อตรงเชื่อมั่นคงพระเจ้าเข้าสวรรค์ได้มั่นคงเอ่ยนะคะเข้าสวรรค์มั่นคงเอ่ยต้องจิตใจต้องอยู่กับพระเจ้า แล้วก็ไม่ดื้อดึง ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าอ่านพระคำนะคะ อ่านพระคำสามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปดข้อติดสนิทกับพระเจ้าตลอดเวลานะคะ และสุภาษิตบทที่ แปด ข้อ แปด นะคะ On the saying of my mouth are in righteousness righteousness แปลว่าผู้ชอบธรรมค่ะ Among them there is nothing uh, twist twist แปลว่าคดเคี้ยว บิดเบี้ยว บิดเบือน or crook คดทางคด แปลเป็นไทยได้ว่าวาจาทั้งสิ้นของเราเที่ยงธรรม ไม่มีลดเลี้ยวหรือบิดเบือน ฉะนั้นวาจาของพระเจ้าไม่มีมุสาแม้แต่คำเดียว ไม่มีคดเคี้ยวนะคะพี่น้อง พระวาจาของพระองค์เที่ยงตรงยิ่งเหนือทุกสิ่งในโลกาทั่วฟ้าใส ไม่มีคดไม่มีปดจงวางใจ หากเชื่อในพระคำนำจำเริญนำเจริญทุกคนค่ะพี่น้อง อ่าและโคโลสีบทที่สามข้อสองถึงข้อสาม Set your mind on things above, not on things on the earth, for you die and your life your life is hidden with Christ in God แปลเป็นไทยทั้งหมดได้ว่าจงเอาใจใส่ที่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในแผ่นดินโลก